เอาขนมหมดแล้วเหรอครับ ขนมหมดแล้ว หมดแล้วสาธุนะครับ สาธุให้ได้บุญเยอะๆอ้าวขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลย
ครับ ร้านต่อไปครับร้านที่ 23นะร้านแสงเพชรขนมเทียน
CEO ไม่แจกเองเลยวันนี้ โอ้โห สาธุสาธุครับ
โดยกัลยาณมิตรชุมแสงแสง
โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ
จากนครไทย
เอาเลือกเลยครับเลือกเลย
สา
พี่น้องชาวบ้านหนองห้างอบตครับเชิญเลยครับ เดินตามสบายนะฮะ
จากไปทานแล้วนะครับพี่บอล
ตามสบายเลยแล้วกำนันไปไหนกำนันน่ะ
<laughs>
กำนันไปไหน
ครับ
อ๋อกำนันนะเดินช้อปปิ้งได้เลยฮะทานตามสบายเลย ครับผมผู้ใหญ่ลงมายัง
ต่อเนื่อง
ผู้ใหญ่บุญเรือนน่ะ ยังไม่เจอเลยใช่ ขึ้นไปนั่งสมาธิข้างบนผู้ใหญ่โอ้สาธุสาธุ นะครับ นี่พี่น้องชาวจากหนองห้างเนาะหนองห้าง สารวัตรกำนันครับสวัสดีครับโอ้โหไม่รู้จักขอพาด อันนี้สารวัตรกำนันอบตนะครับนะวังวนมา กำนันโอ้กำนันนะครับกำนันหญิงอันนี้เรานั่งนี่เลยครับกำนันนั่งนี่เลย ครับผมครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลง TikTok หน่อยนะครับนะ โอเคโอเค ขนมจีน เอาไหมกำนันขนมจีนบึงทำ เอาไหมสักถ้วยหนึ่งอ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ